สวนสนุก dreamworld จัดงานฉลองครบรอบ 20 ปี พร้อมเปิดตัวเครื่องเล่นและโซนพักผ่อนใหม่ โดยมีคุณพันนิน กิติพราพร กรรมการผู้จัดการสวนสนุก dreamworld เป็นประธานเปิดงานแถลงข่าว 20 ปี dreamworld ในโอกาสฉลอง 20 ปีนี้ dreamworld ได้เปิดเครื่องเล่นใหม่ Water Fun สนามเล่นน้ำมหาสนุก และสวนสัตว์โลกผู้น่ารัก Animal Farm เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกครอบครัวได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด และเพลิดเพลินกับการป้อนอาหาร หรือถ่ายรูปกับม้าแคระ หมูจิ๋ว นกแก้วสารพัดสายพันธุ์ รวมถึงแพะ แกะ ฝูงกวางรูซ่า โดยมีคุณซินดี้ สิรินยาบิชอฟ และครอบครัว มาร่วมฉลองความสุขกับเหล่าบรรดาสัตว์ใน Animal Farm และป้อนอาหารกันอย่างเพลิดเพลิน นอกจากนี้ dreamworld ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย เพื่อสร้างความสุขให้ทุกครอบครัวที่มาเที่ยวให้เกิดความคุ้มค่าที่สุด ทั้งเครื่องเล่นและกิจกรรมบันเทิงต่าง ๆ ตลอดวัน เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุน dreamworld มาตลอด 20 ปี dreamworld มอบโชคให้ลุ้นเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ฟรี 20 ท่าน กับกิจกรรม ฟินข้ามฟ้าพาตะลุยดิสนีย์แลนด์ตลอดเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2557 พร้อมรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท เชิญร่วมสัมผัสความสุขได้แล้ววันนี้ที่ dreamworld